พี่นัน มารับชมกันต่อนะครับ งานใหญ่งานช้างนะฮะ ภารกิจกู้รถขุด ซูมิโตโม F6 ฝีมือของคนงานสวนทุเรียนนะครับ ไม่รู้ไอ้ท่าไหนทะลึ่งไปขับรถเขาเล่นเนี่ย ขับเล่นไม่ว่าเสือกขับลงสายต่างหาก งงผมละงงเกิน เมาหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เหตุผลก็คือกุญแจเขาไม่ได้เอาออกไงกุญแจเขาไว้ที่รถเพราะว่า ช่างมันต้องมาซ่อมรถเนี่ย คนขับก็ต้องกลับบ้านสงกรานต์อะไรเงี้ย ก็เลยเอากุญแจไว้ที่รถช่างมาซ่อมรถเสร็จช่างก็ไม่ได้เอากุญแจกลับ คนงานสวนเล่นซะเลย เธอเพลยจ้อยเจ้า เธอเพลยจ้อยเรามา
หมด300,000อ่ะเมื่อกี้โทรไปอ่ะ
หมูเลยบอบอย
เผลอๆสองตัวเอาไม่ลงกันเนี่ยต้องมีสามนะพี่เนาะเกี่ยวแท็กคนละฝั่งแล้ว ก็ดึงอาร์มอีกดึงอาร์ม
อ๋อ บอยไหมตัวมั้ง
ผมก็อยู่ในลืบเลยเดินกว่าจะออกมาเลย
ดูแลสวนเลย
เผลอๆต้องใช้สามตัวเลยพี่เนี่ย อีกตัวประคองอาร์ม
นั่งนู่นนั่ง
อีกสองตัวก็
เดี๋ยวจะเอาเจ้าของไปโทรมา
ดวงดี
เครื่องเป็นไงบ้างไม่รู้ป่ะเนี่ย
ถ้าไม่ติดก้อนหินเนี่ยหงายท้องลงไปในสระก็ตายอ่ะ เอาเรียบร้อยอ่ะเฮียมันค้ำก้อนหินอยู่
เฮ้ย มันไปทำทางลงมันนั่นนี่เหรอ
เนี่ยมันทำลงแล้วน่ะ
มันไม่ต้องมาลงเกี่ยวอยู่นี่ปะเนี่ย เนี่ยที่เรามาทำเกี่ยว รวมแบบนี้
แล้วไปขับใครแบบขับ
งานนอกงานนอก
หน่อยนะครับ
แล้วเหตุผลที่เขาขับทำไมเขาถึงขับ
ขับรถรถน้ำมาเลย
ฮะ
รถน้ำอะไรลงรถน้ำ
หลบรถน้ำ
ที่สัมภาษณ์
แล้ว เดินมาเตลิดใช่ไหม เดินเลยใช่ไหม เท่าที่
ถอยหลังแล้ว
นั่นแน่น่าเหตุการณ์
ถอยหลังรถคนไม่เป็นน่ะกะไม่ถูกหรอก
ไม่ได้มองหลังด้วยว่ามัน
ใช่
เป็นสาเปล่า
ใช่
เหตุการณ์เป็นงั้นจริงด้วย
เมาเหล้ามาขับเล่น น่าจะไม่อยู่นี่แล้วไอ้ค่ายทหาร
ฝุ่น
แล้วเอาดำมาใส่ดินไปเลยมั้ง
เดี๋ยวขายข้าวปอนี่ยังไม่พอค่าซ่อม
ตรงนี้เปิดมากไม่ได้นะ เดี๋ยวต้นไม้ก็ต้นไม้ล้ม โดมลงทลายลงไปยืนนู่นหรอมั้งไอ้บอย